สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวพัพิมล
สวัสดีครับ
สุขสำราญนะคะ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนีขอนแก่นนะคะ วันนี้จะขออนุญาตสอบถามอาการป่วยของผู้ป่วยนะคะ ไม่ทราบว่าวันนี้ผู้ป่วยมีอาการอะไรคะ
มีอาการปวดหัวมากเลยครับ
ผู้ป่วยมีอาการปวดหัวนะคะ ไม่ทราบว่าอาการปวดหัวครั้งนี้เป็นครั้งที่รุนแรงมากที่สุดในชีวิตไหมคะ
ไม่ครับ
เดี๋ยวจะให้ระดับความรุนแรงนะคะ โดยที่เป็นคะแนนสเกล1ถึง10โดยที่ 1 จะเป็นอาการปวดศีรษะน้อยที่สุด 5 คืออาการปวดศีรษะปานกลาง และ 10 คืออาการปวดศีรษะมากที่สุดค่ะ ไม่ทราบว่าคนไข้มีระดับความรุนแรงของการปวดศีรษะอยู่ที่คะแนนเท่าไหร่คะ
ระดับ8ครับ
อยู่ที่ระดับ 8 นะคะ ไม่ทราบว่าอาการปวดศีรษะครั้งนี้เป็นอาการปวดศีรษะที่คนไข้ปวดเป็นประจำหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นประจำครับ
ไม่ได้ปวดเป็นประจำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไข้มีอาการผิดปกติอื่นๆ ก่อนที่จะมีอาการปวดศีรษะครั้งนี้ไหมคะ
ไม่มีนะครับ แต่ก็เวลาเจอแสงแดดหรือว่าโดนแดดส่องหน้าก็จะมีอาการปวดหัว
ค่ะ ก็คือคนไข้มีอาการปวดหัวเนื่องจากการมีแสงเข้ามากระทบที่ใบหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หรือว่าโดนแดดจัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากการปวดศีรษะแล้วก็มีอาการผิดปกติอื่นร่วมด้วยไหมคะ
มีอาการคลื่นไส้อาเจียนครับ
มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ อาการปวดศีรษะครั้งนี้เริ่มเป็นเมื่อไหร่คะ
เมื่อ 10 ชั่วโมงที่แล้วครับ แล้วก็มีอาการหนักช่วงตอน
ค่ะ
4 ชั่วโมง ก่อนที่จะมาพยาบาล
4 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือมีอาการปวดศีรษะรุนแรงเพิ่มขึ้นจาก 10 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อาการปวดศีรษะครั้งนี้ค่อยๆเป็นหรือว่าเป็นขึ้นมาแบบรวดเร็วทันทีคะ
ค่อยค่อยเป็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นหนักช่วงตอนขึ้นบันไดแล้วก็เล่นกิจกรรมต่างๆครับ
เวลาทำกิจกรรมจะทำให้เกิดอาการปวดหัวมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไข้ระบุตำแหน่งที่ปวดศีรษะได้ไหมคะ เป็นบริเวณไหนคะ
บริเวณขมับฝั่งซ้ายครับ
ขมับฝั่งซ้ายที่มีอาการปวดแบบตุ๊บๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาการปวดศีรษะเนี่ยค่ะ กระจายไปบริเวณอื่นไหมคะ
ไม่กระจายนะครับ เป็นบริเวณฝั่งซ้าย
อยู่ ข้างเดียวใช่ไหมคะ
ข้างเดียวครับ
มีการปวดทั่วศีรษะไหมคะ
ไม่ครับ
ลักษณะการปวดศีรษะเป็นแบบปวดแบบตุ๊บๆหรือว่าแบบมีดแทงหรือว่าเป็นแบบตื้อคะ
แบบตุ๊บๆครับ
คนไข้มีอาการปวดศีรษะแบบตุ๊บๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ผู้ป่วยเคยมีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีครับ
ผู้ป่วยเคยเข้ารับการผ่าตัดไหมคะ
ไม่เคยครับ
ผู้ป่วยไม่เคยเข้ารับการผ่าตัดใดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ผู้ป่วยเคยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลไหมคะ
ไม่เคยครับ
ผู้ป่วยมีประวัติการแพ้ยาไหมคะ
มีการแพ้ยาครับ
ผู้ป่วยแพ้ยาชนิดไหนคะ
ซานฟาครับ
ซานฟานะคะ เมื่อแพ้ยาผู้ป่วยจะมีอาการยังไงคะ
หายใจ คล้ายๆหืดหอบแล้วก็ปวดศีรษะแล้วก็วิงเวียนแล้วก็ท้องร่วงเป็นบางครั้งครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยล้าจากการแพ้ยาไหมคะ
มีครับ
โอเคค่ะ ผู้ป่วยไม่แพ้ อาหารหรือว่าสารเคมีใดๆใช่ไหม
ใช่
ผู้ป่วยมีอาการใช้สารเสพติดมีการสูบบุหรี่ดื่มสุราไหมคะ
ไม่มีครับ
แอลกอฮอล์ล่ะคะ
ไม่มีครับ
ผู้ป่วยประกอบอาชีพอะไรคะ
เป็นนักศึกษาครับ
เป็นนักศึกษานะคะ ศึกษาอยู่ที่ไหนคะ
ราชภัฏบุรีรัมย์ครับ
ค่ะ ประวัติการเจ็บป่วยในครอบครัวเคยมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยบ้างไหมคะ
มีครับแม่ครับ
ไม่ทราบว่าคุณแม่ของคนไข้ป่วยเป็นอะไรคะ
เป็น กระดูกสันหลังเคลื่อนครับ
ตอนนี้สุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ
สุขภาพแข็งแรงดีครับแต่
มีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่
8 คนครับ
8 คนนะคะแข็งแรงหมดทุกคนเลยเหรอ
ยกเว้นแม่ครับที่เป็น
ยกเว้นแม่
โรคกระดูกสันหลังเคลื่อน
ค่ะ ในส่วนของระบบทางเดินอาหารนะคะคนไข้มีอาการท้องอืดหรือว่าแน่นท้องอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าท้องเสียไหม
มีแต่คลื่นไส้อาเจียนครับ
มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ไม่มีท้องผูกหรือว่าถ่ายเป็นเลือดใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
อาการตัวเหลืองตาเหลืองตับอักเสบหรือว่าริดสีดวงคนไข้มีอาการเหล่านี้ไหมคะ
ไม่มีครับ
คนไข้มีแผลในกระเพาะอาหารหรือว่านิ่วในถุงน้ำดีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่เคยเป็นโรคกระเพาะใช่ไหมคะ
ไม่เคยครับ
ในส่วนของอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนะคะคนไข้ ปวดบริเวณอัณฑะหรือว่าเคยเป็นไส้เลื่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
มีอาการต่อมลูกหมากโตไหมคะ
ไม่ครับ
การแข็งตัวของอวัยวะเพศปกติไหมคะ
ปกติดีครับ
ค่ะ ในส่วนของก้นทวารนะคะการขับถ่ายของคนไข้เป็นยังไงบ้างคะปกติไหมคะ
ปกติดีครับ
ขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะปกติไหมคะ
ปกติครับ
มีการขับถ่ายอุจจาระแข็งไหมคะ
ไม่แข็งครับ
ถ่ายแข็งปนเลือดไหมคะ
ไม่ครับ
มีอาการท้องผูกหรือว่าริดสีดวงไหมคะ
ไม่ครับ
ในส่วนของอาการปวดข้อคนไข้มีอาการปวดข้อต่อหรือบริเวณกล้ามเนื้อไหมคะ
ไม่ครับ
คนไข้แข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงดีใช่ไหมคะ
แข็งแรงดีครับ
คนไข้เคยมีอาการชักหรือว่ามีอาการชาบริเวณหน้าหรือแขนขาไหมคะ
ไม่เคยมีอาการ
ไม่มีอาการกระตุกหรือว่าการเกร็งของกล้ามเนื้อใช่ไหม
ไม่เคยมี
เคยมีอาการเลือดออกแล้วหยุดยากไหมคะ
ไม่มีครับ
คนไข้เคยได้รับเลือดไหมคะ
ไม่เคยครับ
คนไข้เคยมีอาการก้อนที่คอโตขึ้นหรือว่าตาโปนมีอาการขี้ร้อนไหมคะ
ไม่มีนะครับ
คนไข้มีอาการใจสั่นเหงื่อออกมากไหมคะ
ไม่นะครับ
คนไข้เคยเป็นโรคเบาหวานหรือว่าคอพอกหรือเปล่าคะ
ไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็นนะคะ ขอถามเรื่องการนอนหลับหน่อยนะคะคนไข้คะ คนไข้ใช้เวลานอนตามปกติวันละกี่ชั่วโมงคะ
7 ถึง 8 ชั่วโมงครับ
7 ถึง 8 ชั่วโมง คนไข้เข้านอนเวลาไหนคะ
4 ทุ่ม
ตื่นนอนล่ะคะ
8 โมงครับ
คนไข้หลับเพียงพอไหมคะ
เพียงพอมากเลยครับ
7 ถึง 8 ชั่วโมงไหม
7 ถึง 8 ชั่วโมงครับ
ก็คนไข้ใช้วิธีใดที่ช่วยในการนอนหลับได้ดีขึ้นคะ
ฟังเพลงครับ
ฟังเพลงนะคะ มีการตื่นขึ้นในช่วงขณะหลับไหมคะ
มีอาการ ตื่นขึ้นบ้างครับเป็นบางครั้ง
เพราะอะไร
ปวด ปัสสาวะครับ
อ๋อ ตื่นขึ้นเพราะว่าลุกขึ้นมาขับปัสสาวะ
ใช่ครับ
แล้วหลังตื่นนอนคนไข้รู้สึกยังไงบ้างคะ
หลังตื่นนอนมีอาการ คลื่นไส้อาเจียนครับนิดหน่อยครับ
เป็นบางวันใช่ไหมคะ
เป็นบางวัน
ไม่ใช่ประจำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ประจำครับ
น้ำหนักตัวของคนไข้เพิ่มขึ้นหรือลดลงไหมคะช่วงนี้
ปกติดีเลยครับ
มีอาการอ่อนเพลียไหมคะ
ไม่ครับ
นอนหลับ ไหมคะ
นอนหลับ
คนไข้มีผื่นคันหรือว่าเป็นรอยบนผิวหนังไหมคะ
ไม่มีครับ
มีรังแคหรืออะไรบนศีรษะ
ไม่มี
คนไข้มีผมร่วงหรือว่าบาดแผลหรืออาการคอแข็งไหม
ไม่มีครับ
ในส่วนของการมองเห็นคนไข้มองเห็นชัดเจนดีใช่ไหมคะ
ชัดเจนดีครับ
มีอาการปวดตาตาแดงตามัวหรือเคืองตาไหมคะ
ไม่มีนะครับ
น้ำตาไหลต้อกระจกต้อหินคนไข้เคยมีอาการเหล่านี้ไหมคะ
ไม่เคยมี
คนไข้มีการสวมแว่นตากันแดดหรือว่าแว่นสายตาบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีการสวมใช่ไหมคะ
ครับ
การได้ยินของคนไข้ชัดเจนดีไหมคะ
ชัดเจนมากเลยครับ
มีอาการปวดหูหรือว่าเสียงในน้ำหูไหมคะ
ไม่มีครับ
คนไข้มีอาการมีน้ำหนองหรือว่าน้ำไหลออกจากหูไหมคะ
ไม่มีครับ
คนไข้มีแผลในปากไหมคะ
ไม่มีครับ
มีฟันผุปวดฟันหรือว่ากลิ่นปากไหมคะ
ไม่มีครับ
มีอาการเสียงแหบต่อมทอนซิลอักเสบคัดจมูกเลือดกำเดาไหลเป็นหวัดบ่อยคนไข้มีอาการเหล่านี้ไหมคะ
ไม่มีอาการเหล่านั้นครับ
คนไข้เคยเป็นไซนัสอักเสบไหมคะ
ไม่เคย
การหายใจของคนไข้เป็นยังไงบ้างคะหายใจลำบากไหมคะหรือว่าไม่มีอะไร
ปกติดีเลยครับ
ปกติดีหายใจสะดวกใช่ไหม
ใช่ครับ
คนไข้มีอาการเหนื่อยหอบเวลากลางดึกไหมคะ
ไม่มีนะครับ
มีอาการเจ็บหน้าอกหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับ
ความดันแล้วก็การเต้นของหัวใจปกติไหมคะ
ปกติดีเลยครับ
ปกตินะคะ
ครับ
ค่ะคนไข้จากการวิเคราะห์อาการเปรียบเทียบกับข้อมูลทางวิชาการนะคะ พบว่าคนไข้มีภาวะปวดศีรษะไมเกรนค่ะ เนื่องจากผู้ป่วยมีอาการปวดศีรษะข้างเดียวอย่างรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปวดแบบตุ๊บๆ เมื่ออยู่กลางแจ้งหรือโดนแดดจัดส่องลงมาที่บริเวณใบหน้า และจะปวดแรงมากขึ้นเมื่อมีการเดินขึ้นบันไดเคลื่อนไหวและทำกิจกรรม และมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะ ค่ะการประเมินสุขภาพก็จบได้แค่นี้นะคะคุณไข้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็รอการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลอีกทีนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ